大家好，欢迎来到我的汉语宫。สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องตำหนักจีน EP 2 นะครับ วันนี้เนื้อหาที่พี่นนท์จะพูดถึงก็คือเรื่องของสระผสมในภาษาจีน สระผสมในภาษาจีนมีค่อนข้างจะเยอะ แล้วก็มีกฎเกณฑ์ในการใช้อยู่นิดหน่อยนะครับ เดี๋ยวพี่นนท์จะสอนไปทีละขั้นตอนนะครับ เรามาดูทีละตัวกันเลย ตอนนี้ที่เห็นบนหน้าจอเป็นสระผสมในภาษาจีนทั้งหมดนะครับ เดี๋ยวมาออกเสียงตามพี่นนท์ทีละตัวกันเลย I I เอา เอา อัน อัน อัง อัง โอ โอ อง อง เอ เอ เอย เอย เอิน เอิน เอิง เอิง เอีย เอีย เอียว เอียว เย เย อิว อิว เอียน เอียน อิน อิน เอียง เอียง อิง อิง เอียง เอียง วา วา อัว อัว วาย วาย อุย อุย วัน วัน เวน เวน วัง วัง เวิง เวิง เย เย เวียน เวียน ยุน ยุน โอเคครับสำหรับคนที่ดูมาถึงตรงนี้แล้ว พี่นนท์อาจจะพูดเร็วไปหน่อย พี่นนท์แนะนำให้ย้อนกลับไปดูคลิปอีกที แล้วก็ออกเสียงตามนะครับ ทีละตัวทีละตัว ส่วนกฎเพิ่มเติมในวันนี้พี่นนท์มีให้อีก 4 กฎไปดูกันเลยครับ ข้อแรกเมื่อผสมพยัญชนะกับสระ อิว อุย และอุน ให้เขียนสระพวกนี้ในรูปแบบย่อนะครับ ย่อแบบไหนตามที่เห็นเลยครับ ข้อที่ 2 คำที่ขึ้นต้นด้วยสระอี ถ้าเป็นคำเดี่ยวที่ออกเสียงว่าอี ให้นำตัว y วางไว้ด้านหน้าสระอี แล้วออกเสียงว่าอี แต่ถ้าเป็นคำที่เกิดจากการผสมพยัญชนะ และสระที่ขึ้นด้วยสระอี เราจะต้องเปลี่ยนสระอีเป็นตัว y เหมือนตัวอย่างนี้เลยครับ ข้อที่ 3 คำที่ขึ้นต้นด้วยสระอู เมื่อเป็นคำเดี่ยวที่ออกเสียงว่าอู เราจะต้องนำตัว W วางไว้ข้างหน้าสระอู แล้วออกเสียงว่าอู แต่ถ้าเป็นคำที่เกิดจากการผสมพยัญชนะ และสระผสมที่มีตัวอู เราจะต้องเปลี่ยนตัว U ให้เป็นตัว W เหมือนตัวอย่างที่พี่นนท์ให้เลยครับ และข้อที่ 4 คำที่ขึ้นต้นด้วยสระอืจะต้องนำตัว y ไปไว้ด้านหน้าสระอืเสมอ และเวลาเขียนออกมาให้ตัดจุด 2 จุดด้านบนสระอืออกเหมือนตัวอย่างเลยครับ เป็นยังไงบ้างครับสำหรับ EP 2 อาจจะยากนิดหน่อยสำหรับคนที่เริ่มต้นใหม่นะครับ แต่ว่าถ้าเราผ่านจุดนี้ไปได้แล้วครับหลังๆมาก็จะไม่ค่อยยากละ ยังไงก็กลับไปดูซ้ำอีกหนึ่งครั้ง แล้วก็ฝึกตามนะครับ แล้วเรามาเจอกัน EP หน้าครับ